สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือ Talk About วันนี้เราคุยกันในเรื่องของความมั่นคงฮะคุณผู้ชมฮะมีประเด็นสำคัญเกิดขึ้นใน บ้านเราฮะ4อำเภอจังหวัดสงขลาเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกรวมเอาไว้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมานับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ปล้นปืนที่ค่ายกองพันพัฒนาที่ 4หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ความไม่สงบที่ปะทุในพื้นที่ดินแดนปลายด้ามขวานเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ตลอด 9 ขวบปีเนี่ยความรุนแรงเนี่ยแผ่มาถึงหาดใหญ่ หาดใหญ่เองได้รับผลกระทบแต่พื้นที่ซึ่งเป็นแนวกันชนฮะคุณผู้ชมฮะ4อำเภอประกอบด้วยจะนะเทพานาทวีและสะบ้าย้อยวันนี้ฮะ2ใน 4 หลังจาก 9 ปีแล้วเนี่ย ถูกดูแลด้วยกฎหมายพิเศษดูแลด้วยหน่วยงานความมั่นคง วันนี้ได้รับการคืนพื้นที่ให้กับจังหวัดสงขลา2อำเภอที่ว่า2อำเภอที่พูดถึงเนี่ยคืออำเภอนาทวีและอำเภอจะนะ2อำเภอวันนี้มีการคืนพื้นที่ที่ วิทยาลัยการอาชีพอำเภอนาทวี ช่วงเช้าครับคุณผู้ชมฮะ ทัพสื่อมวลชนเองก็ดี ผู้นำศาสนา ภาคประชาชนทุกภาคส่วนฮะคุณผู้ชมฮะไปร่วมงานเพราะนี่คือสัญญาณดีครับคุณผู้ชมดียังไง 9 ปีอย่างที่บอกครับว่าถูกดูแลด้วยกำลังหลักซึ่งเป็นกำลังหน่วยงานความมั่นคงแต่การมอบพื้นที่ให้กับจังหวัดสงขลาโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผอ.รมน.หรือว่าผู้อำนวยการรักษาคุณราชเนี่ย แม่น่าสนใจครับ เพราะอย่างที่เราทราบกันดี ช่วงที่ผ่านมา การใช้สรรพกำลังการใช้กำลังของหน่วยงานความมั่นคง มีกำลังตำรวจกำลังทหารนับพันนับหมื่นที่ปูพรมลงไปใน3จังหวัดรวมถึง4อำเภอของสงขลา มากมายครับวันนี้ แนวทางที่น่าสนใจคือคุณกฤษฎาบุญราชทันทีที่ได้รับมอบพื้นที่เนี่ยคุณกฤษฎายืนยัน ชัดเจนเลยครับว่า จากนี้ไปเนี่ยจะใช้แนวทางสร้างให้ นาทวีแล้วก็จะนะเนี่ยเป็นอำเภอนำร่องโมเดลสันติสุขครับคุณผู้ชมสันติสุขยังไงผมจะพูดให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆก็คือ หลายปีที่บอกไปครับว่าชายแดนภาคใต้ถูกสรรพกำลังมากมายดูแลเสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่ มองว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ย9ปีเต็มเนี่ยใช้กำลังไม่น่าจะใช่แนวทางที่จีรังยั่งยืนในการเดินไปสู่ สันติภาพหรือว่าสันติสุขที่รออยู่ปลายอุโมงค์คนในพื้นที่บอกว่าปัญหาของชาวบ้านปัญหาของท้องถิ่นน่าจะให้เจ้าของชุมชนเจ้าของพื้นที่เป็นคนบริหารจัดการกันเองวันนี้ผู้ว่ากฤษฎาบุญราชใช้แนวทางนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนั่นคือให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเรื่องของการสร้างสันติสุขสร้างยังไงฮะดึงผู้นำศาสนาดึงผู้นำชุมชนดึงผู้นำท้องถิ่นมาดูแลบริหารจัดการด้วยการใช้ ผู้ใหญ่บ้าน1คนนะฮะ1หมู่บ้านนี่มีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็จะมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอีก7คน ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยรับเงินเดือน 10,000 กับ 5,000 บาทส่วนผู้ช่วยอีก7ชีวิตเนี่ยรับคนละ 7,500 บาทที่สำคัญทุกหมู่บ้านเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ยให้งบประมาณไปอีก 20,000 บาทไปบริหารจัดการกันเองไปทำกิจกรรมในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องภาคประชาชน ทีนี้หลายคนบอกว่าคืนพื้นที่ให้กับจังหวัดแล้วเนี่ยถ้าเกิดเหตุตูมตามขึ้นมาทำยังไง ผู้ว่าพูดชัดครับว่า กำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้ดูแลพื้นที่2อำเภอ เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนเมื่อก่อนแต่ยังเป็นกำลังสนับสนุนครับเวลาเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยหน่วยเฉพาะกิจสงขลาที่ตั้งอยู่ที่เทพาเนี่ยเขาก็พร้อมมาดูแลมาอำนวยความสะดวกมาคอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทันทีนี่คือแนวทางหนึ่งที่สำคัญครับคุณผู้ชมฮะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยบอกว่า ใน4อำเภอเนี่ยมีผู้ต้องหาคดีความมั่นคงเนี่ย19 ราย เพราะประกาศเป็นพื้นที่สันติสุขคืนพื้นที่ให้กับจังหวัดตอนนี้เนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยเหลือ17 รายเข้ามอบตัวกับทางการแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งนะฮะ17 รายตอนนี้มีความพยายามในการพูดคุยความพยายามในการดึงกลับมาเข้าสู่ระบบโดยใช้กฎหมายมาตรา 21 ครับคุณผู้ชมฮะซึ่งกฎหมายนี้เนี่ยจะได้รับการเว้นโทษในคดีความมั่นคงและคดีอาญาเพียงแต่ว่า เข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องฝึกอบรม6 เดือน 6 เดือนนี้เนี่ยไม่ต้องถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนไม่ต้องใส่ชุดนักโทษไม่ต้องกร่อนผมหรือว่าตัดผมพูดง่ายๆ ให้ทุกอย่างแล้วเรามาร่วมกันพัฒนาชุมชนร่วมกันพัฒนาพื้นที่ ผมมีโอกาส ได้นั่งพูดคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาวันนี้หลังจากรับมอบพื้นที่มาแล้วเนี่ยลองฟังเสียงผู้ว่าดูครับว่าแนวทางบริหารจัดการที่ผู้ว่าบอกจะให้ จะนะและนาทวีเนี่ยเป็นพื้นที่เป็นชุมชนนำร่อง เพราะต้องไม่ลืมนะฮะว่าอีก2อำเภอสะบ้าย้อยและเทพายังอยู่ในการดูแลของทหาร เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาฮะถ้ามีเวลาเหลือเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อ เดี๋ยวลองฟังดูว่าคุณกฤษฎาบุญราชเนี่ยพูดอะไรไว้บ้าง แล้วก็มีประเด็นไหนที่น่าสนใจสำหรับการให้จะนะและนาทวีเป็นอำเภอนำร่องสันติสุขลองฟังดูครับ
ข้อดีของมาตรา 21 ของพรบความมั่นคงเนี่ยครับนอกจากจะใช้เวลาสั้นในการมารายงานตัวและอบรมเพียง6 เดือนนะครับระหว่างที่อบรมนั้นน่ะเขาไม่มีสถานะเป็นผู้ต้องหาผู้ต้องขังหรือจำเลยเพราะฉะนั้นระหว่างที่ไปเข้าค่ายฝึกอบรมทางราชการนั้นลูกภรรยาครอบครัวพ่อแม่มาเยี่ยมได้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้ไม่ต้องใส่เครื่องพันธนาการเหมือนนักโทษไม่ต้องตัดผมสั้นไม่ต้องนุ่งกางเกงขาสั้นตอนนี้เมื่อทางฝ่ายพลเรือนหรือทางฝ่ายกรมน.จังหวัดสงขลารับผิดชอบพื้นที่จะนะกับนาทวีมาแล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องมาดูแลงานด้านความมั่นคงคือการรักษาความสงบเรียบร้อยเช่นเดิมกำลังที่เราจะใช้หลักแทนหน่วยทหารในพื้นที่เราจะใช้กำลังของกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งหมู่บ้านหนึ่งปัจจุบันในพื้นที่จะนะเทพาสะบ้าย้อยนาทวีรวมทั้ง3จังหวัดเนี่ย1หมู่บ้านจะมีผู้ใหญ่บ้าน1คนมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอีกผู้ช่วยหมู่บ้านละ7คน ทั้งผู้ช่วยบ้านทั้ง7คนเนี่ยจะได้รับค่าตอบแทนจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเนี่ยคนละ 7,500 บาทนะครับในขณะที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็มีค่าตอบแทนขั้นต่ำอีกเดือนละ 10,500 บาท เท่านั้นยังไม่เพียงพอนะครับในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเรายังมีเงินอุดหนุนจากกรมการปกครองอีกหมู่บ้านละ 20,000 บาท เอาไว้ให้ไประดมราษฎรในหมู่บ้านมาช่วยเหลือกันดูแลความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านอีกประเด็นหนึ่งที่ทางผมกำลังคิดมาในเมื่อเรามอบความไว้วางใจให้กับนันผู้ใหญ่บ้านแล้วให้เขาไปคิดกันเองว่าหมู่บ้านเขาเนี่ยจะใช้กฎกติกาอะไรในการดูแลกันก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่เรียกร้องว่า คนใน3จังหวัด4อำเภออยากดูแลตนเอง ของสงขลานี่แหละครับเป็นรูปแบบหรือเป็นโมเดลใหม่ที่เราจะมอบไว้วางใจให้กับผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาเขาดูแลกัน
นั่นแหละฮะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาคุณกฤษฎาบุญราช ประสบการณ์ของผู้ว่าคนนี้ในเรื่องของงานความมั่นคงเนี่ยผมได้คลุกคลีกับท่านตั้งแต่สมัยเป็นรองผู้ว่าที่ยะลา แล้วก็เป็นผู้ว่ายะลาก่อนที่จะมาอยู่ที่สงขลาเนี่ยผู้ว่าบอกเลยว่าในพื้นที่เนี่ยเรียกร้องกันเยอะฮะเรื่องของการ ให้ชาวบ้านเนี่ยบริหารจัดการพื้นที่กันเอง เพราะมองว่าเจ้าหน้าที่หรือคนจากส่วนกลางลงมาปัญหาก็ไม่ได้ดีขึ้น ดังนั้นให้นาทวีและจะนะเนี่ยเป็นจุดเริ่ม ถ้าประสบความสำเร็จโอกาสในเรื่องของการขยายพื้นที่เนี่ยเรามองไปที่สะบ้าย้อยและเทพาก่อนจะมีแนวโน้มเป็นเหมือนกับนาทวีและก็จะนะจากนั้นไปแนวทางนี้จะถูกใช้ในพื้นที่3จังหวัดส่วนจะเป็นอำเภออะไรนั้นก็ต้องว่ากันอีกทีมาประเมินจากสถานการณ์มาดูจากตัวเลขสถิติความรุนแรงที่มันลดลงและเบาบางลงเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญวันนี้นาทวีครับคุณผู้ชมฮะ รู้กันดีว่ามีด่านที่สำคัญจะนะก็เป็นเส้นทางเชื่อมจากหาดใหญ่ลงไปสู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ถือเป็นประตูสำคัญเลยครับคุณผู้ชมปี 2558 ประตูอาเซียนเนี่ยเปิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยถือเป็นพื้นที่อีกจุดหนึ่งที่จะเป็นหัวใจทางเศรษฐกิจครับคุณผู้ชมฮะผมเชื่อว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นสัญญาณที่ดีถือเป็นสัญญาณบวกครับคุณผู้ชมฮะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปแต่พี่น้องประชาชนเจ้าของพื้นที่ รู้และก็รับทราบเป็นอย่างดีว่าคนในชุมชนคนที่สร้างปัญหาคือใครต้องช่วยกันฮะบริหารจัดการพื้นที่ของตัวเองมิเช่นนั้นแล้วเนี่ยเสียงเรียกร้องก็ดีที่อยากจะดูแลท้องถิ่นดูแลชุมชนของตัวเองก็จะไม่เป็นผลฮะก็จะถูกเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงเข้ามาดูแลแทนอีกวันนี้เป็นโอกาสดีต้องช่วยกันครับ ต้องดูฮะว่าย่างก้าวของจะนะและนาทวีจะเป็น2พื้นที่สำคัญเป็นอำเภอสำคัญในการเดินไปสู่สันติสุขแล้วก็ปลายทางที่หลายคนบอกว่าจะเป็น สันติภาพอย่างยั่งยืนต้องติดตามครับคุณผู้ชมฮะผมทิ้งท้ายนิดเดียวฮะคุณผู้ชมฮะหลายคน คงไม่ลืมเรื่องราวของครูจูหลิงหรือว่านางสาวจูหลิงปงกันมูลเป็นคุณครูที่โรงเรียนกูจิงลือปะถูกทำร้ายเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2549 ครูจูหลิงถูกทำร้ายเนี่ยเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่ร่วมปีนะฮะแล้วก็เสียชีวิตวันที่ 8 มกราคมเนี่ยปี 2550 จากวันนั้นถึงวันนี้นั่นคือผลพวงของความไม่สงบถ้าวันนี้นาทวีและจะนะเป็นจุดเริ่มของการนำไปสู่การสร้างสันติสุขผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท้ายที่สุดแผ่นดินปลายด้ามขวานจะมีแต่รอยยิ้มจะไม่มีเสียงคร่ำครวญจะไม่มีน้ำตาจากการร้องไห้นี่คือสิ่งที่พวกเราคาดหวังและทั้งหมดนี่คือ Talk About ลาไปแล้วครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ